วันนี้เราจะมากินมาม่า
5 กิโล
โอเค
5 กิโลเลยเหรอ
ถึงไหม
พูดมั่วเลยพูดมั่วเลย
ต้องลองดิ
ที่งานที่เราไปเดินน่ะ
อร่อยเลยพี่เสือก็เป็นคนชอบกินเมนูเส้นนะครับเดี๋ยวต่อไปนี้ก็คงจะได้กินเส้นยาวครับ
เอางั้นเลยเหรอ
สวัสดีครับผม วันนี้เรามาอยู่ในช่องพี่เสือมาแล้วนะครับ วันนี้พี่เสือหายตัวไปไหนไม่รู้ ผมมาทำแทนเขา วันนี้เราจะมากินผัดมาม่า5 กิโลกันนะครับผม มาเริ่มเทกันเลยครับ นี่ครับผม ถึงไม่ถึงไม่รู้บอก5ไว้ก่อน โอเคนะครับทุกคนเรามาเริ่มเทกันเลยครับ เราก็จะเทเป็นผัดมาม่ากันต่อเลย นี่คือผัดมาม่านะครับทุกคน ใช่ปะ ผัดมาม่าปะนี่ สีสันสูดสาดน่ากินมากๆเลยนะครับทุกคนมาเทกันเลย นี่ครับอีกหนึ่งอันนะครับ ไว้ แคปทุกคนเสร็จแล้วมาเหลือของผมนะครับตอนนี้ใส่กันเลยนะครับ นี่นะครับทุกคนเทลงไปเลย โอเคนะครับก็จะมีแค่นี้นะครับ เดี๋ยวผมต้องเก็บขยะนะทุกคนเพราะว่า
เอาลัง
ครับพี่
เปิดคลิปแล้วเหรอ
เปิดแล้วครับ
โอ้โห
ผมเปิดจนผมเทเสร็จแล้วพี่
โอ้โหมีเด็กเปิดคลิปไปแล้วครับ
มึงมาเปิดอะไรของเขา มึงมาเปิดอะไร ของเขา
กูผิดอะไรเนี่ย
ก็เปิดให้ก่อนไง
สวัสดีครับผมนี่กับผมนะครับเสือครับผมแล้วก็อยู่กับ
TX2 ครับ
หลังกันทีครับ
วันนี้เราจะมากินไอ้หลังเปิดคลิปไปแล้วเหรอ
เปิดแล้ว
โดงมันเปิดหน้า แล้วเมื่อกี้นี้
กินมาม่า
5 กิโล
โอเค
5 กิโลเลยเหรอ
5เลยเหรอถึงไหม
พูดมั่วเลยพูดมั่วเลย
โอเควันนี้เราก็จะมากินเหมือนเดิม
อ่ะฮะ
กินไปแล้วก็เล่าเรื่องไปอะไรเงี้ยเดี๋ยวหาเรื่องพูดไม่มีสคริปต์คิดอะไรได้คือพูดเลย
โอเค สดเลย
ใช่ฟ้องเราแบบเรียวๆครับผมเรียลลิตี้ตอนนี้สองคนนั้นเขาไปออกกำลังกายนะครับ
ใช่ครับ
ผมหิวแล้วพี่
ใช่
ไปลุยเลยตี
เรามันสายกิน
ใช่สายกินครับ
เพราะผมเคยไปกินเนี่ยแม่งโคตรเผ็ดอ่ะ
ชิมดูสิ เหรอเอ้า
อืม
ต้องลองดิ
ที่งานที่เราไปเดินอ่ะ ในเมืองอ่ะ กินไม่ได้เลย
อร่อยเลย
อืม
โอเค
อร่อยอันนี้ไม่เผ็ด
อืมอืม ไม่กินได้
นี่ครับ ผัดมาม่า
เออไม่ปรุงก็อร่อยแล้วนะ
เอาจริงนะ ใครเคยไปเดินงานประจำปีบ้างเขาจะมีแบบร้านที่ขายผัดมาม่าอะไรอย่างเงี้ย
อืม ใช่ใช่ใช่
มันจะมีบางที่หลายที่มากที่แบบกินไม่ได้ไม่อร่อยอันนี้แบบไม่ได้อยากว่านะคือเราไม่ได้บอกอะไรว่าที่ไหนร้านไหน
อืมอืม
แต่มันมีอะไรแบบ20 บาทอะไรเงี้ยแต่ไม่อร่อยเลยอ่ะไม่รู้
มันไม่ถูกปากเราบางคนก็ถูกปากแหละ
ใช่ใช่ใช่แต่ส่วนใหญ่ผมเจอแบบเหมือนเขาแบบไม่ใส่ใจเต็มที่อ่ะ
อ่าเน้นจำนวนไง เน้นจำนวนจำนวนมันเยอะ
โห ก็ได้ไข่แบบ ออนเซ็น
โอ้โห
ลวกบนเนาะ
โคตรดีอันนะ
จำเลยนะพี่เสือก็เป็นคนชอบกินเมนูเส้นนะครับแล้วต่อไปนี้ก็คงจะได้กินเส้นยาวครับ
เอางั้นเลยเหรอ
<laughs> ขายซอสก๋วยเตี๋ยวไง
อ๋อเออ
โหคนนี้เงียบไปนะหิวไหมเนี่ย
มากๆเลยครับ
ดูดิ
กินอย่างโอ้โหมันใส่อะไรมันน่ะ
ลังหลุดเฟรมแล้วน้อง
อ้าว
อืม อืม
ที่นี่น้องหมาเยอะนะครับ
ใช่หูนิดเดียวเงียบเลยไหมนะ
พี่อยากถามตีอยู่นะ
ครับบ้ามา
อยากรู้ว่า <laughs> ถามเกี่ยวกับเรื่องไอ้หลัง
อ่ะฮะ
มันรู้สึกว่าแบบไอ้หลังเนี่ยตั้งแต่มาอยู่มันมีเรื่องที่แบบว่าคิดว่าแม่งเป็นเด็กแบบรู้สึกว่าเหมือนมันเป็นเด็กดื้อมากสักเรื่องอ่ะขอสักเรื่องหนึ่งที่มันรู้สึกว่ามันดื้อมากเลยอ่ะ
อืม โกหก เรื่องแรกเลยดื้อมากดื้อมากในนะที่นี้หมายถึงว่าทำตัวดื้อเหรอที่บ้านหรือที่โรงเรียน
ทำตัวดื้อ
ที่บ้าน
ก็นั่นแหละดื้อไม่เชื่อฟังบางทีก็แบบว่ามึนอ่ะ
เออ
เออบางทีแบบว่าให้ทำอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าไม่ได้ใช้เยอะหรอก
อืม
ก็เป็นหน้าที่ที่บางทีก็เป็นเสื้อผ้าของมันอย่างเงี้ยที่ใส่มาจากโรงเรียน
อืม
ก็ให้ทำแล้วก็ไม่ทำบางทีก็หมกเอาไว้ให้ย่ามันทำอะไรเงี้ย
<laughs> จริงไหม
พี่พูดเรื่องจริงไหมเนี่ย
จริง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 
อืมนั่นแหละประมาณนั้น
ไม่เอา
แล้วก็เรื่องโกหก
เออ
โกหกนี่คือแบบว่าร้ายแรงเลยเพราะว่าพวกผมแบบว่าไม่ชอบที่แบบโกหกอ่ะ
เออไม่ดีไม่ดีเรื่องโกหกไม่ดี
อืมเพราะว่า มีอะไรก็พูดตรงๆอ่ะ
ใช่
เพราะว่าเราก็รู้อยู่แล้วอ่ะ
อืม
เราไม่ได้แบบว่าตามมันไม่ทันอ่ะ
อ่า
เราก็รู้อยู่แล้วว่ามันทำอะไรเงี้ยก็แค่พูดบางตรงแค่นั้นเองก็เคลียร์กันได้ง่ายแต่ถ้าเกิดโกหกปุ๊บมันยาวอ่ะ
อืม อืม
เออเสียเวลาด้วย
ต่อไปอย่าโกหกทุกเรื่อง
ใช่พูดตรงๆอ่ะทำผิดอะไรมาก็ยอมรับแค่นั้นเองมันง่ายๆอยู่แล้วอ่ะ
ใช่ก็อย่าหาโกหกมันจะติดเป็นนิสัย
อืม แต่เรื่องนี้ไม่เคยเห็นเรื่องลักเล็กขโมยน้อยอันนี้คือยังไม่เห็น
อืม
อืม
เคยไหมเคยขโมยไหม
ก็มีบ้างแหละใช่ไหมล่ะ
ไม่มี
มีที่ไหน
ที่นี่มีบ้าง
อืม
ทำไมถึงขโมยตอนแรกคิดยังไงคิดยังไง
ไม่รู้สิอยู่ดีมันก็คิดอยากขโมยอ่ะ
อยากได้ใช่ไหม
อยากได้อยากมีเงี้ยเหรอเรื่องโกหกเรื่องขโมยพวกผมอ่ะจะไม่ชอบเลยจะแอนตี้มากจะไม่ชอบ
อืม ไม่ดีไม่ดีขโมยเนี่ยไม่ดีไม่ดีเลยไปว่าไม่ว่าจะทำที่ไหนคือไม่ดีเลย
ใช่
นะไปทำที่อื่นโดนเขาจับเพราะอะไร
ใช่อันถ้าเกิดทำในบ้านก็หนักอะนะถ้าทำข้างนอกนี่คือเขาไม่พูดเยอะเลย
ใช่
โดนจับเลยนะ
ใช่คือเวลาเราอยากได้อะไรเนี่ย
ไม่ดี
เราต้องเก็บเงินหาเองเว้ยเก็บเงินหาเองแล้วก็ได้มาจากสิ่งที่มันถูกต้อง
อืม มันจะภูมิใจมั้ย
ถ้าเราไม่มีอ่ะแต่เราอยากได้เราก็ไปขโมยเขามาโอ้ยมันไม่มีความสุขหรอกมันจะอยู่ในความทุกข์เว้ย
อืม
เมื่อไหร่เขาจะจับกูได้วะเมื่อไหร่เขาถ้าโดนเขาจับได้เกิดอะไรขึ้นมาเขาฆ่าทิ้งทำไงอ่ะอยากได้ก็ค่อยๆเก็บเงินเหมือนที่พี่บอกเองรถเมื่อกี้บอกว่าถามว่าเก็บเงินวันละ50 บาทจะได้ไอโฟนตอนไหน50 บาทหนึ่งเดือนได้กี่บาท
1,500
1,500แล้วเขาถามต่อว่าทำยังไงจะเก็บได้ไวกว่านี้พี่ก็เลยบอกว่าถ้าเป็นพี่นะสมัยเด็กอ่ะ
อืม
พี่อ่ะขายของตั้งแต่ป.2 ป.3 อ่ะ
อืม
พักเที่ยงอ่ะพี่เอาลูกอมไปขายสมัยก่อน2 เม็ดบาท
อืม
เท่ากับว่าเราได้กำไรเพิ่มละเงินที่เราเก็บได้กำไรเพิ่มแล้วแล้วก็แต่ก็ต้องถามที่โรงเรียนว่ามัน
กล่องไป
ไปกินต่อทุกคน
อืม
ผมมีอะไรจะเล่า
เราละ
เมื่อคืนนอนอยู่ ตอนแรกผมนอนกับไอ้กงเล็ก ผมก็นอนกับมัน
อืม
ไอ้สัตว์เนี่ยอยู่ดีไอ้กงเล็กออกไป ไอ้กงใหญ่เดินเข้ามาแทนอีก
อืม
แล้วผมคิดว่าไอ้กงเล็กอะพี่ นี่ผมก็เล่นกับมันซะยาวเลย ตื่นเช้ามาอีกทีนึงไอ้กล่องใหญ่นี่หว่า
นี่แหละไอ้หลังไปกัดหูมันหรือเปล่า
หัวหายเลยทีนี้
ให้หลังกันหู
ไอ้หลังไปกัด
มีสมองไปหมดเลย
โคตรดี ขอปรุงสักหน่อย เดี๋ยวจะอร่อยกว่านี้
มาที่บิ๊กแบ่งใจหลัง ใส่พริกเพิ่มเหรอ
ส่งกันหน่อยครับ
อืมแล้วอัดซะเยอะเลย
ไม่ได้ใส่ ส่งกันหน่อยครับ
แซ่บอยู่ครับพี่น้องครับ
เราเลยต่อเนี่ย
กิน
กินอย่างเดียวอ่ะ
เส้นเขาก็อันเนี้ย ซื้อมาเนี่ยทั้งหมดเนี่ย150นะโคตรเยอะเลย
ใช่เหรอ
ห่อหนึ่ง25 บาทซึ่งเขาก็แบบถือว่า
นี่คุ้มนะเนี่ย
โอเคมากๆผัดสดๆเลยผัดให้เห็น
เขาทำสดๆเลยอ่ะ
อืมอ๋อเขาไม่ได้วางแบบว่าเป็นกล่องๆเงี้ยเหรอ
เลยคน ถ้า ผัดเลยผัดแบบแต่ผัดทีละเยอะๆเลยแหละ
อ่า ก็คือสดนั่นแหละ
ผัดให้เห็นแล้วแบบตอนหยิบเขาก็หยิบให้เห็นเลยอ่ะ
ครับ
อืมปรุงแล้วอร่อยว่ะ
ที่ไม่ได้ปรุงเลย
ดีขึ้น ดีขึ้นเลย
ถือว่า ถ้ากินแบบไม่ปรุงก็ถือว่าโอเค
อืม
ก็ไปซื้อกันได้นะที่ตลาด304
ไม่เสร็จไม่กินผักเหรอ
มันเยอะมากเลยแบ่งมันนะแบ่ง
ผมขอหน่อยเลย
ตอนไปมันล่อข้าวเหนียวสปั้นมาเริ่มเทิมเลย เอาจริงพี่ก็ไม่เบื่อนะเวลากินมาม่าไม่เบื่อนะทุกคน
ไม่เบื่อหรอก
แต่ว่ากินเยอะมันก็ไม่ดีโซเดียมเยอะครับแต่ว่าพี่เสือทำคลิปกินไง
อืม
ก็ต้องกินนะทุกวันนะจริงทุกคนกินทุกวันนะนี่ต้องออกกำลังกายทุกวันนะ
ไอ้นี่กินแล้วนอนเนี่ยตอนนี้
ถ้าเกิดว่าอุ้ยกินขนาดพี่เสือทำคลิปกินมากี่ปีแล้วอะแล้วไม่ออกกำลังกายบอกเลยพี่น่าจะเป็นร้อยอะ
อ้วน
ตอนนี้พี่เสือก็จะแบบอ้วนตุ๊บตับเลยอะ
เป็นร้อย
แบบเป็นคนอ้วนตุ๊ตะเลยอะ
ขนาดบอยยังไป110 โลอะ
หืม
ตอนเจอครั้งแรกมีซิกแพคเลยเจอกันที่ยิมด้วยเจอกันที่ฟิตเนส
เออไปเจอเขาได้ไง
เขาเป็น FD มาทักก็เลยสนิทกันแล้วเห็นน้องมาขยันนิสัยดีพี่อยู่ดอนเนาะสมัยนั้นเสาร์อาทิตย์ก็ปิดเรียนใช่ไหมเสาร์อาทิตย์ก็เลยชวนมาช่วยถือกล้อง
อืม อืม
ให้วันละ300บ้าง500บ้างถ้าไหนวันไหนงานเยอะหน่อยก็ให้เยอะหน่อยวันไหนงานน้อยก็ให้น้อยอย่างเงี้ย200บ้างก็มีแล้วแต่ก็ได้ช่วยน้องไปอะไรอย่างเงี้ยพอน้องเรียนจบน้องก็มาอยู่ด้วย
อืม
ใช่แล้วแบบว่าเมื่อก่อนพี่ทำคลิปกินจุหรือบางอันก็ไม่ได้ทำกินจุหรอกแต่ว่าเราทำคลิปอะเราอยากให้คลิปมันดูแบบ
อืม
อาหารเยอะๆใช่ไหมอย่างเช่นพี่ทำคลิปกิน KFC
อ่า
พี่ก็สั่งมาเลยเต็มเลย พี่ก็กินประมาณ 7-8 ชิ้น
อืม
ที่เหลือบอยกินหมด หลังกล้องอ่ะ
อืม
กินหมดไม่ทิ้งเสียดายอะไรเงี้ยฮะนึกออกปะ
อืม
ตั้งแต่ครั้งแรกที่เจอแล้วพี่ไปทำคลิปเบอร์เกอร์คลิปนั้นวิวประมาณ 2-3 ล้านมั้งใน YouTube อ่ะ
อืม
พี่ไปช่วยเด็กขายอ่ะที่เด็กเขาขายเบอร์เกอร์อ่ะ
อ๋อโอเคโอเคอ่าเห็นอยู่
ฝรั่งอ่ะ ไอ้บอยกินคนเดียวอ่ะ4 ชิ้นได้สบายๆ
โอ้โหชิ้นใหญ่ไหม
เบอร์เกอร์ใหญ่ๆ ตอนนั้นยังไม่อ้วนนะตกใจเลยโหกินอย่างเยอะพี่ถามว่าแบบ5
อืมอืม
ชิ้นอะไรไหวไหมไหวพี่กินเรื่อยๆ
<laughs> ไม่อ้วนให้รู้ไป
เข้าสุดเลย
แล้วเขาไม่ค่อยออกกำลังกายเหรอ
ไม่มีเวลาดิ อร่อยจริงเนาะจริง
อืม
หรือว่าหิวอะ
น่าจะมีส่วนหมู
หิวด้วยแล้วก็แต่ของเขาทำอร่อยเลย
<laughs> แต่เขาทำอร่อยใช่
เอาจริงเรื่องกินเนี่ยก็เป็นความสุขนะความ
อืม
สุขอย่างหนึ่งเลย
มันสุกเล็กน้อย
สำคัญมากเคยมีนะแบบโมโหหิว
<laughs>
<laughs> มันเห็นแต่ไหลเมื่อกี้ อิ่มแล้วเหรอ
ผมพูดตรงๆเลยนะ ผมอิ่มแล้ว
ทำไมอิ่มไวจังอ่ะหลัง
เออตาคันว่ะ
มันจะหายไปเยอะอยู่นะพี่
พี่จะกินไอ้ที่หายไปเยอะเนี่ย
ขอผักหน่อยนะพี่
ได้อีกคำหนึ่งเลย ได้อีกคำหนึ่ง เป็นคำไม่ใหญ่คำเล็กๆ
โอเคเดี๋ยวคลิปต่อไปนะครับพี่เสือจะดูแล้วว่าทุกคนเม้นอะไรกันมาว่าเมนูอะไรนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะไปซื้อตามนะครับถ้ามีตังค์
อืม มีที่อยู่ระดับหัวจ่าย
กินไหม
เอาเลยครับ
มา
ตอนแรกผมคิดว่ากินไม่หมดนะ
โคตรเยอะ
อืมเยอะจริง
5 กิโล
5 กิโล ร้านตรงนั้นแน่ๆเลย
เอาตุ้มดี
ตรง ข้ามกับ
มันจะเป็นหน้าทางเข้าซอยอ่ะ
พิซซ่า
เออใช่โตมิซ่าโอเคทุกคนยังไงวันนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับผมบ๊ายบาย
บ๊ายบายครับ
จะไปก็ไปเลย
ปิดคลิปเออปิดคลิปโคตรง่ายเลย
กินไหม
เอาเลยพี่
มันไม่มีเรื่องเล่าแล้วไง